เคล็ดลับสำหรับคนอยากสูงแค่วันละ 15 นาที เชื่อว่าทุกคนสูงขึ้นได้ ที่สำคัญมีวิธีสำหรับคนงบน้อยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่คลิกเข้ามาในวิดีโอนี้อยากจะสูง แต่คนหลายคนคิดว่าความสูงอ่ะมันอยู่ที่แค่จีนครับทุกคน แต่จริง ๆ นะครับทุกคนพฤติกรรมของเราอ่ะจะช่วยให้เราสูงขึ้นได้ อย่างแรกโปรตีนต้องถึงนะครับ โปรตีนต้องถึงนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าโปรตีนอ่ะแพง แต่จริง ๆ นะครับ มันก็มีโปรตีนถูกครับ นี่ครับไข่ ไม่ได้แพงมากมันมีโปรตีนเนี่ยครับ และเพื่อนๆชอบกินไข่ยังไงก็กินไปอย่างนั้นเลยครับ ไข่ลวก ไข่ดาว ไข่ทอด ไข่เจียว ไข่ทุกอย่างครับทุกคน และโปรตีนอีกอย่างหนึ่งที่หาง่ายนะครับก็คือ นี่ครับทุกคน นมนะครับ และเพื่อนๆชอบกินนมอะไรก็กินได้หมดเลยนะครับ นมแพะ นมวัว นมอูฐ กินได้หมดเลยครับ อย่างที่สองต้องออกกำลังกายครับ แต่ออกกำลังกายที่กระตุ้น growth hormone ของเรานะครับทุกคนก็คือการออกกำลังกายที่ทำให้เท้าเราครับกระแทกกับพื้นครับ ตัวอย่างเช่น วิ่งเล่นบาสกระโดดแทมโปลีนแล้วก็กระโดดเชือกครับทุกคน แต่ตอนนี้มันร้อนนะครับ ผมก็เลยจะมากระโดดเชือกกับกระโดดแทมโปลีนครับกระโดดวันละ15 นาทีก็ได้แล้วครับทุกคน และถ้าเหนื่อยนะครับก็สามารถพักได้แล้วก็มากระโดดต่อครับทุกคน แล้วผมก็ชอบกระโดดแทมโปลีนนะครับ อันนี้สนุกมาก อันนี้พ่อหลุยส์กับแม่โบก็ชอบเล่นครับทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อผมแนะนำซื้ออันที่ดีหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าเราซื้ออันที่ไม่ดีแล้วเรามาเล่น และเราหล่นมันก็ไม่คุ้มครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับทุกคนอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าคุ้มครับทุกคนว่ามันทำให้เราสูงขึ้นได้นะครับแล้วหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมยืดเส้นนะครับ เพราะว่าการยืดเส้นช่วยให้เราสูงขึ้นได้นะครับทุกคนอันแรกนะครับ ผมชอบทำอย่างนี้ครับ อันนี้มันสบายดีครับ แล้วอันที่สองนะครับอันนี้นะครับ ต้องให้มันยืดขาครับทุกคนเราจะได้สูง ต่อไปก็คืออันนี้นะครับ แต่ต้องระวังกางเกงขาดนะครับทุกคนต้องระวังกางเกงขาดนะครับทุกคน แต่เราก็ต้องทำสองข้างนะครับมันจะได้สูงเท่ากันครับทุกคน โอเคครับอันต่อไปนะครับอันนี้นะครับทุกคน อีกข้างนะครับ และอันสุดท้ายนะครับอันนี้ครับทุกคน และอย่างที่3นะครับก็คือการนอนครับทุกคนเพราะว่านะครับทุกคนเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่จะนอนดึกครับนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองถ้านอนอย่างนั้นยังไงก็ไม่สูงครับผมว่านะครับถ้าอยากสูงอ่ะต้องนอนประมาณ 3-4 ทุ่มครับ 3-4 ทุ่มดีเลยครับทุกคนและสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะครับแถมฟรีด้วยครับทุกคนโอเคครับงั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกด Super Thanks และเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ย นี่ ตอนนี้เพิ่ง9 โมงเองครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผม ลุกขึ้นดีกว่าขี้เกียจนอนครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ